ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับผมนะ ขออภัยนิดนึงนะครับพอดีมัน มันไม่ค่อยไอ้นี่นะครับผมนะสัญญาณอะไรต่างๆนะ คือคือว่าภาพไม่ได้นะครับขออภัยนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะโอเคนะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกนะครับผมโอเคครับสวัสดีน้องออรับบิดนะครับสวัสดีพี่ธนพลนะครับนะโอเคกดไลค์กดแชร์เยอะแล้วกันนะครับนะทุกท่านเลยแล้วกันนะครับวันนี้มาพูดคุยนะกับตะกรุดสมดวงแล้วกันนะครับตะกรุดที่ว่าผมกำลังจะสร้างครับคือ แผ่นทองแดงหมดเมื่อใดนะครับคือหมดนะครับคือผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายคือผมเป็นคนที่แบบสไตล์นะครับอยากทำอะไรก็ทำนะครับไม่ได้ว่าเฮ้ยกูต้องทำเยอะๆนะคือตอนนี้ผมได้แผ่นทองแดงมาพอสมควรเนี่ยผมว่าน่าจะมาสัก หลักร้อยกว่าแผ่นร้อยไม่เยอะหรอกนะครับน่าจะมาสักร้อยนิดๆนะครับแต่ตอนนี้ยอดจองเนี่ยร้อยกว่า ร้อยกว่าชิ้นแล้วหรือว่าร้อยกว่าอันแล้วนะครับผมนะผมก็ทำเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แบบทำเยอะหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่ามีสมาชิกหรือว่ามีลูกศิษย์ลูกหาผมเนี่ยตัดแผ่นทองแดงเนี่ยให้ผมประมาณสักหลักร้อยนะครับตอนนี้ยอดจองร้อยกว่าแล้วนะตะกรุดสมดวงเนี่ยคือจะได้วันใดหลายๆคนถามว่าอาจารย์ครับจองตะกรุดกับอาจารย์เนี่ยจะได้วันไหนครับคือหลังปีใหม่นะครับเพราะว่าผมจะทำพิธีเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบหกหนึ่งครั้งแล้วก็ในวันที่ สามเอ็ดหนึ่ง นะสองสามเนี่ยคือวันหยุดเนี่ยผมจะทำพิธีตลอดนะในการจานเพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการจานเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับเพราะว่าผมเอาวันเดือนปีเกิดกับชื่อของคุณไปนะครับเพราะว่าในการเรียกสูตรเรียกนามต่างๆนะครับมันก็ต้องตามนั้นนะครับคือตะกรุดของใครของมันนะครับคือในการใช้เพราะว่ามันมีวันเดือนปีเกิดเนี่ยมากำกับด้วยนะครับว่าทำไมผมถึงต้องเอาวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่านเนี่ยเข้ามาเพราะว่าผมจะดูแล้วนะครับว่าเอ้ยวันเดือนปีเกิดคือเหมือนกับการดูดวงพวกมึงไปในตัวไหนชิบหายกูไม่อยากจะดูดวงใครหรอกแต่ว่าเมื่อเวลาเอาวันเดือนปีเกิดมาปีนักษัตริย์มาปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมึงดวงมาแบบไหนอย่างไรคือต้องทำให้แบบไหนคือในการพลิกแบบไหนทำให้มันดียังไงนะครับแต่ว่าตะกรุดกูถามว่าช้าไม่ช้านะของขุนกวีศรีสยามนะครับไม่มีไวนะครับไม่มีไวนะไม่มีไวนะไม่มีไวแน่นอนแต่ว่าในการทำเนี่ยคือในการเขียนมือผมใช้ ตะกรุดหรือว่าแผ่นทองแดงเนี่ย จานมือและเขียนมือทุกดอกนะครับสำหรับคนที่จองไว้นะมึงสบายใจได้เลยนะครับแต่ว่าไม่มีนะวันสองวันนะครับถ้าวันสองวันเดี๋ยวกูโอนเงินคืนให้นะครับแต่ว่าต้องนั่งจานทีละดอกทีละดอกนะครับเพราะกูไม่ใช้ปั๊มถ้ากูใช้ปั๊มเนี่ยก็คือของโหลแต่ว่ากูใช้มือกูจานคือจานทีละดอกนะครับ ผมทำเพื่ออะไรคือผมดูทุกดวงนะครับดวงคืออะไรคือวันวันเดือนปีเกิดพวกมึงแหละอ่าที่ส่งมาให้เนี่ยว่าใครเป็นใครเป็นใครเป็นยังไงเนี่ยกูต้องจานให้เหมาะกับวันเดือนปีเกิดนั้นนะครับเข้าใจนะหลังจากที่ผมจานเสร็จแล้วคือหลังปีใหม่แล้วผมจะจัดส่งให้นะครับสำหรับงานวันที่ ยี่สิบหก นะครับวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับผมงดเลยนะเพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากมาแดกเหล้ากับกูอยู่ใกล้บ้านนะอยู่ใกล้บ้านก็เข้ามา ยี่สิบหก นะครับเข้ามาได้คือแดกเหล้าอย่างเดียวไม่มีพิธีที่อะไรงั้นนะผมบอกแล้วไม่มีอะไรแต่ว่าก็ถ้ามากินก็คือกินได้นะครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงตัวผมเองแล้วก็กินกับช่างที่ทำบ้านผมให้เหนื่อยนะเออแต่ถ้าเกิดใครแบบไม่เสี่ยงหรือว่าอยู่ใกล้บ้านถ้าอยากจะมาสำนักผมก็เข้ามาแล้วครับผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ว่าอะไรนะเออในที่นี้นะครับแต่ว่าไม่มีพิธีอะไรในการกระทำพิธีทั้งนั้นนะครับว่าผมไม่ได้รับลูกศิษย์นะครับต้องบอกก่อนนะเออนะอ่ะโอเคนะครับแต่หลายคนถามว่าอาจารย์ครับตะกรุดอาจารย์ได้วันใดได้วันไหนนะครับก็บอกแล้วนะครับว่าหลังปีใหม่นะครับหลังปีใหม่เพราะว่ามันช้าเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละดอกเนี่ยนะครับมันเป็นตะกรุดคู่ชีวิตหรือว่าตะกรุดของพวกมึงอ่ะที่กูต้องทำให้พวกมึงทุกดอกอ่ะดอกดอกคือคือหนึ่งดอกดอกละคนอ่ะชิบหายถามว่านานไหมนานนะถ้ากูแบบมั่วๆซั่วๆก็แป๊บเดียวนั่งจานอักขระแป๊บเดียวกูก็สบายแล้วส่งปึ๊ดแต่ว่ากูต้องดูดวงพวกมึงไม่รู้กี่คนตอนนี้ยอดจองอ่ะร้อยกว่าร้อยกว่าชิ้นแล้วนะครับร้อยกว่าชิ้นนะ ยอดจองหนึ่งร้อยกว่าชิ้นหรือว่าหนึ่งร้อยกว่าอันแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็เลยต้องนั่งวิเคราะห์ดูนะครับแต่ละดวงนะครับที่ว่าแต่ละคนเข้ามาดูวันเดือนปีเกิดนะชื่อนามสกุลอะไรต่างๆกูต้องมานั่งเขียนนั่งจดแล้วพวกมึงต้องใช้กันนะแต่ว่า หลายๆคนบอกว่าสิ้นเดือนได้ไหมบอกสิ้นเดือนก็มาได้ครับสิ้นเดือนก็โอนมาได้ไม่ต้องรีบร้อนนะกูเข้าใจว่ากูเปิดจองเนี่ยบางทีเนี่ยมันยังไม่สิ้นเดือนแต่ถ้าเกิดพวกมึงเนี่ยพร้อมสิ้นเดือนหรือวันไหนมึงก็บอกกูกูก็ทำให้นะครับแต่ว่าจองได้อยู่นะครับทุกคนจองได้อยู่แต่ว่าทัก inbox มาแล้วกันนะครับแต่ว่าในการที่จะจัดส่งเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทันใจนะกูไม่ใช่พิซซ่าฮัทหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นที่ว่ามึงอยากได้เมื่อไหร่มึงก็มานะกูทำด้วยมือกูกูทำด้วยจิตกูกูทำด้วยกายกูนะครับผมที่กูบอกไงว่าเฮ้ยกูทำเนี่ยมันไม่ใช่งานช่วยนะไอ้เหี้ยนะกูบอกให้นะถ้ามึงอยากได้แบบไวๆนะมึงเช่า มึงไปซื้ออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกูทำเนี่ยช้านะช้าที่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยกูต้องดูแล้วว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ดวงเป็นไงวะมึงทำงานอะไรวะอาชีพอะไรวะวันเดือนปีเปิดอะไรวะมันก็รู้คือมันจะบอกใน กำมลและสันดานในกรรมมึงแล้วนะอยู่ในวันปีเกิดแล้วว่าทุกทีเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนที่ว่าไม่อยากจะรู้วันเดือนปีเกิดใครและไม่ดูดวงใครแต่ตะกรุดดอกเนี้ยผมต้องการทำเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับสมาชิกนะครับหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาผมจริงๆแล้วผมนัดวันที่หกเนี่ยนะครับผมไม่ได้เปิดจองเลยนะคือใจไม่อยากจะเปิดจองส่งไปรษณีย์เลยคือมึงอยากได้มึงมาหากูในวันที่ยี่สิบหก ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วแต่ว่ามันเพราะโรคโควิด สิบเก้า ไง ทำให้ตัวผมเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ นะ ทำได้หรือว่าทำตะกรุดอย่างที่คิดไว้ก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคไปรษณีย์นะครับเพศไหนก็จองได้นะครับไม่จำเป็นนะครับมึงจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกระเทยตุ๊ดแต๋วอะไรมึงจองได้หมดเต็กนะครับแต่ว่าขอให้เอาวันเดือนปีเกิดมึงมาชื่อจริงมาเพราะว่ากูจะดูจากชื่อวันเดือนปีเกิดของมึงมานะครับแล้วจะทำให้มันเหมาะกับพวกมึงจะได้ใช้กันสบายเอาง่ายๆว่าทำไมทำไมกูต้องขอวันเดือนปีเกิดวะทำไมกูต้องขอ ชื่อจริงนามสกุลจริงเพราะอะไรกูต้องมานั่งดูทีละคนไล่ดูตอนนี้ร้อยกว่าร้อยกว่าดอกนะร้อยกว่าดอกนะครับที่ว่าผมต้องทำให้นะมึงไม่ต้องคิดนะครับว่าเฮ้ยอาจารย์เมื่อไหร่ส่งนะไอสัตว์เดี๋ยวกูโอนเงินคืนให้นะสไตล์กูนะกูไม่ได้เครียดที่อะไรเลยนะเรียกว่ามึงบอกอาจารย์เมื่อไหร่ได้กูทำทีละดอก นะทีละดอกนะทำเหมือนว่ามึงอยู่ชื่อนี้กูทำดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้นะกูจะเขียนไว้เลยกำกับว่าเฮ้ยกูต้องส่งมึงดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้นะมึงเอาไปใช้ดอกนี้นะเพราะว่ามันเป็นตะกรุดคู่ชีวิตของมึง มึงต้องเอาไปใช้นะมันจะเสริมทุกอย่างของมึงบางคนกำหนักบางคนกำเบามันฟ้องด้วยวันเดือนปีเกิดของมึงกูไม่เคยดูดวงใครก็จริงแต่กูจะทำอันนี้เป็นของฝันให้พวกมึงนะที่บอกว่ารายได้ทั้งหมดกูทำเหี้ยอะไรกูก็เอามาสร้างสำนักนะตอนนี้กูทำนะแท่นหรือว่าแม่ตะเคียนน่ะจนเสร็จแล้วนะครับนะถามว่าทุกอย่างที่กูทำเนี่ยมาจากไหนก็มาจากวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยนะที่มึงมาบูชาเนี่ยหรือว่ามึงมาหากูกูเอาเงินเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยผสมกันมาทำเพื่อดูแลสำนักนะครับผมนะเข้าใจนะถามว่าปากเก่งจังกูบล็อกก่อนแล้วกันนะครับปากเก่งจังปั๊บนะครับแป๊บบล็อกก่อนโอเค ปึ๊บไปแล้ว ครับจองด้วยครับโอเคครับก็คือใครจองเนี่ย inbox นะครับ inbox เข้ามาแล้วกันถือว่า inbox เข้ามาแล้วกันนะครับ inbox เข้ามาแล้วกันนะครับผมติดตามมาตลอดนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆเลยแล้วกันครับสำหรับทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะเออเอานะจริงๆแล้ววันนี้ผมกะจะไม่ไลฟ์นะครับเพราะว่าผมมีติดงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับแต่ว่าผมมานั่งไลฟ์สดอะไรต่างๆเพราะว่าผมกลัวสมาชิกเนี่ยนะครับจะคือดอกหนึ่งนะครับสามร้อยบาทบวกค่าจัดส่งแปดสิบบาทคือซองกับ อี เอ็ม เอส นะครับนะซองที่ใส่แล้วก็ อี เอ็ม เอส นะครับก็คือบวกค่าจัดส่งแปดสิบบาทนะครับก็รวมเป็นสามร้อยแปดสิบบาทดอกละสามร้อยนะครับใครอยากจะได้นะครับก็ inbox เข้ามาทางเพจแล้วกันนะครับที่ผมบอกนะเออใครอยากบูชานะครับเพราะตะกรุดดอกที่ผมทำเนี่ยหรือว่าที่สิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับมันคือของใครของมันนะครับคือทำเฉพาะหมดแผ่นทองแดงนะต้องบอกก่อนนะหมดแผ่นทองแดงไม่ใช่ว่ากูแบบมีนู่นนี่นั่นนะครับนะหรือว่าอะไรต่างๆนะครับนะอะไรเนี่ยม้วนลิ้นพับลิ้นเคี้ยวลิ้นเก่งจัง อะไรของมันวะม้วนลิ้นพับลิ้นเคี้ยวลิ้นเก่งจังขออนุญาตนะครับบล็อกก่อนแล้วกันนะครับปุ๊บปุ๊บบล็อกโอเคบล็อกก็คือบล็อกนะครับนะนี่คือบล็อกนะครับบล็อกแล้วคือบล็อกนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับนะคนกวนตีนก็คือบล็อกนะครับค่อยว่ากันนะครับ จองท่านทำยังไงครับคือ inbox มาทางเพจนะครับ inbox มาทางเพจเลยแล้วกันนะครับหลายๆคนสงสัยนะครับจองคือ inbox มาทางเพจนะครับแล้วถ้าเกิดที่อยู่เดียวกันนะครับถามว่ามึงจองสองดอกสามดอกสี่ดอกแต่มึงก็เสียค่าส่งแค่แปดสิบนะเออนะครับคือผมอะแต่ว่าที่อยู่เดียวกันนะก็เสียค่าส่งแค่แปดสิบบาทนะครับสามร้อยบาทเนี่ยนะครับคือว่าเอาเงินมาบำรุงหรือว่ามาสร้างสำนักนะครับเอาจริงๆนะครับที่ผมบอกนะเออนะเพราะว่าผมทำเนี่ยผมทำไม่ค่อยเยอะนะตะกรุดเนี่ยเป็นตะกรุดแรกๆเลยที่ผมทำที่จานทองแดงนะผมไม่ค่อยทำอะไรมากมายหรอกเพราะว่าตัวผมเนี่ยผมผมไม่ค่อยชอบทำอะไรมากมายที่แบบเยอะเลอะเทอะเยอะแยะน่ะนะเพราะเวลาผมไม่ค่อยมีนะอาจารย์จองไว้ก่อนหายโควิดเมื่อไหร่ไปรับครับโอเคครับพี่สิทธิ์มีโชคได้เลยครับผมนะเกียนค่ะอาจารย์ผมลบแล้วครับพวกเกียนอะไรต่างๆผมลบไปแล้วนะครับไม่ซีเรียสนะครับผมนะโอเคนะก็ที่ผมบอกเลยว่า ผม คือใครจะ ให้ผมส่งก็บอกแต่ว่าใครที่จะมารับด้วยตัวเองก็บอกนะครับไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าบางคนบอกรอโควิดหายมารับกับผมด้วยมือโอเคจบนะรอได้แต่บางคนบอกว่าให้จัดส่งก็จะคือถ้าเกิดใครบอกว่ามารับเองกับผมไม่ต้องเสียค่าส่งแปดสิบนะต้องบอกก่อนนะครับว่า ใครที่นะไม่อยากเสียนะครับนะไม่อยากเสียค่าส่งก็มารับกับผมกับมือคือไม่ต้องเสียแปดสิบบาทก็คือสามร้อยบาทนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเวลาก็เสียค่าส่งแปดสิบบาทแค่นั้นจบนะครับนะอือ อ่านก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ครับถ้าแผ่นหมดแต่ ชื่อคนจองยังไม่ครบอาจารย์ทำชื่อใหม่ไหมครับผมเอาแค่นั้นนะครับผมขี้เกียจก็รอแล้วกันรอปีหน้านะครับผมเป็นคนที่นิสัยสไตล์แบบเอาแค่แผ่นทองแดงหมดอ่ะโอ้โหจบตอนนี้ประมาณร้อยกว่าดอกผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสามร้อยดอกนะสามร้อยถึงห้าร้อยดอกแต่ผมยังไม่นับแผ่นทองแดงนะแค่นั้นจริงๆนะครับเพราะว่า ตัดมาแค่นั้น นะอืม ก็ ไม่ต้องซีเรียสนะครับบอกว่ามีเวลาถึงเงินเดือนออก หมดแล้วคือหมดนะครับเพราะว่าผมจะเริ่มจานเรื่อยๆนะครับอ่ะโอเคสวัสดีครับอาจารย์ชอบตรงไปตรงมาดีครับขอบคุณมากครับจองค่ะอาจารย์ขุนงวดที่แล้วบูชากระบองพ่อปู่ไปงวด นี้เอาตะกรุดสี่ดอกค่ะอาจารย์โอเคครับขอบคุณมากพี่คำสัญญานะจองจองจองครับคือเราจองเราโอนมาก่อนได้นะครับคือการจองผมจะได้จานแล้วผมจะได้ดูนะครับเพราะว่าแต่ละดอกเนี่ยนะครับมันมีเจ้าของอยู่แล้วนะผมจะได้ทำว่าเอ้ยเจ้าของคนนี้คือใครคือใครคือใครนะครับมันไม่ได้มีบ่อยนะเพราะมึงถาม เอฟ ซี หรือว่าลูกศิษย์ผมนะครับผมไม่ได้ทำบ่อยนะ ไม่ได้ทำบ่อยคือกูไม่ได้ทำเลยดีกว่าเอาง่ายๆนะครับนะเกี่ยวกับตะกรุดอะไรต่างๆเนี่ยว่าหนุนดวงเสริมดวงคือเอาดวงมาทำเนี่ยนะครับเพราะว่ามันคือดอกเดียวดอกนั้นนี่คือคู่ชีวิตของมึงอ่ะคือมันเป็นคู่ชีวิตของมึงอ่ะมึงก็เอาไปใช้แล้วมันการหนุนดวงเนี่ยสมมติเนี่ยดวงไปยังไงนะครับนะมันก็คือการหนุนดวงพวกมึงเนี่ยนะครับให้มันดีขึ้นอ่ะกูคิดแค่นั้นพอการพูดผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำด้วยนะครับที่ผมบอกนะสไตล์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเออ จองก็ inbox เข้ามาแล้วกันนะครับคือมึงสามารถโอนก่อนได้เลยนะถ้ามึงไม่โอนนี่กูไม่รู้เพราะกูเอาเฉพาะคนที่โอนเข้ามาแล้วจองมากูก็เขียนไว้นะแต่มึงจะมารับที่หลังกูไม่ว่านะครับไม่ว่านะครับผมนะ inbox เข้ามาเพจชมรมคนเลี้ยงผีหรือว่าอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับ inbox เข้ามานะครับนะบวกค่าส่งคือสามร้อยแปดสิบนะครับอาจารย์จะมาหาอาจารย์ที่สำนักอาจารย์ดูอะไรกันคือตอนนี้นะครับสำนักผมผมงดนะครับแต่ว่าในวันที่ยี่สิบหกนี้ผมไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าใครอยากจะเข้ามากินสังสรรค์อะไรต่างๆมึงจะมากูก็ต้อนรับนะต้อนรับนะครับต้อนรับนะครับต้อนรับนะคงคงไม่เยอะดูทรงแล้วนะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับคือใครที่แบบสนิทหรือว่าอยากจะเข้ามาหาผมนะครับก็มายี่สิบหกได้นะครับยี่สิบหกได้นะเออก็มานอนสำนักได้ไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าขอในกรณีที่ว่าไม่มีเกณฑ์เสี่ยงนะครับจองได้ครับพี่เจ้าโอนะครับเดี๋ยวผมจะจองเข้ามาแล้วกันนะคือไม่มีเกณฑ์เสี่ยงนะครับคือตะกรุดครับว่าตะกรุดผมบอกเลยครับตะกรุดเสริมดวงนะเออนะทุกคนบอกบางคนทุกคนบอกรอลูกอมเลยครับอะไรต่างๆลูกอมเดี๋ยวค่อยรอก็ได้หลังปีใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมทำตะกรุดอยู่นะครับออกเวรกรรมนะเดี๋ยวว่าหนึ่งผมว่า ฮัลโหล ว่า คือรวมส่งสามร้อยแปดสิบนะเดี๋ยวยังไง inbox เพจเข้ามาแล้วกันนะครับนะเออ inbox เข้ามาแล้วกันนะครับผมนะ เออโอเคครับ ครับครับอ่าคือคือก็คนก็โทรมานะครับบูชาสนใจตะกรุดนะครับนะจองใน ไลน์ หรือว่าในเพจใน inbox ใครที่ติดต่อผมได้คือจองทางนั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยกูไม่ได้ทำซ้ำกูบอกแล้วกูขี้เกียจคือถ้าเกิดบางคนนะโอ้โหตัดมาเท่าที่จองแต่กูอ่ะกูพอไอ้เหี้ยกูขี้เกียจส่งขี้เกียจเขียนขี้เกียจทำขี้เกียจดูดวงกูขี้เกียจดูดวงใครถามว่าเวลาอาจารย์ทำเขาอาจารย์ทำไงครับกูแดกเหล้าเลยเวลากูทำสไตล์การทำนะกินเหล้า นะจริงๆนะเดี๋ยวดูวันที่ยี่สิบหกเนี่ยผมทำเนี่ยกูจะกินเข้าไปก่อนกินเสร็จปั๊บกูจะดูอารมณ์กูจะดูดวงทุกคนนะกูกูแคปไปหมดแล้ววันเดือนปีเกิดใครกูดูดูดูครับกูก็ทำแบบนั้นนะครับทำตามที่พวกมึง ให้วันเดือนปีเกิดมาแค่นั้นแหละสไตล์กูเออมึงจำไว้นะเพราะปกติกูไม่อยากล่วงรู้ดวงใครชะตาใครนะครับนะแต่เมื่อเวลากูจะทำให้กูก็จะทำให้พวกมึงดีขึ้นนะกูบอกว่ากูอยากทำให้มึงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคือว่าฝึกพลิกฟื้นดวงไงเออกูเลยบอกขอวันเดือนปีเกิดพวกมึงมานะปกติจองตะกรุดนะไม่มีใครขอนะกูว่าวันเดือนปีเกิดพวกมึงเนี่ยจะขอน้ำหาอะไรนะแต่กูขอไงขอวันเดือนปีเกิดพวกมึงมาคนในบ้านมึงก็เหมามาเมื่อก่อนนี้คือถ้าเกิดในอดีตเนี่ยกูจะไม่บอกเลยเพราะว่าอะไรกูต้องการทำให้คนมาหากูในวันที่ยี่สิบหกแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับมึงก็จงเอาวันเดือนปีเกิดมาซะแล้วกูต้องนั่งดูนั่งดูนั่งดูแล้วกูต้องนั่งทำนั่งทำเนี่ยนะเป็นร้อยสองร้อยดอกเนี่ยมึงคิดดูเนี่ยนะไอ้เหี้ยปวดหัวขนาดไหนนะกูต้องทำเนี่ยเข้าใจป่ะแต่มันก็จะทำในอารมณ์ที่ feel ที่กูต้องดูว่าเออเฮ้ยดอกนี้กูต้องเล่นตัวไหนเข้าไปให้มึงเอาไปใช้ให้มึงเอาไปพกเพื่อให้มึงไปบูชาแล้วมันดีขึ้นนะครับนะเออนะครับผมนะขนาดห้อยคอนะครับห้อยคอสวยงามมากนะครับผม ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่จะจองนะครับ inbox เข้ามาทางเพจนี้เลยนะครับมันจะมีคำว่าข้อความพิมพ์เข้ามาบอกมานะครับบัญชีทุกอย่างอยู่ในกระทู้แล้วนะครับแค่นั้นหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับอ่าโอเคสวัสดีนะครับทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมผมจองคือจองไม่รู้แหละนะตอนนี้นะครับตาลายนะครับตาลายหมดแล้วคือหมดนะครับหมดแล้วมึงอย่าว่ากูแล้วกันนะครับนะเอาง่ายๆนะครับคงไม่ถึงห้าร้อยดอกหรอกนะครับหมดแล้วคือหมดนะครับเพราะว่ามันตัดมาไม่ถึงห้าร้อยนะครับมันน้อยกว่าท้าวเวสนะครับท้าวเวสคือว่าท้าวเวสสุวรรณหรือแม้กระทั่งกระบองเนี่ยยังมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะตะกรุดไม่ถึงแน่นอนนะครับน้อยนะครับนะจบนะแล้วกูขี้เกียจสร้างบ่อยด้วยนะครับสร้างเพราะกูอยากสร้างนะครับตอนนี้ที่อยากสร้างเพราะอะไรเพราะมันมีเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยกูอยากให้พวกมึงเนี่ยนะครับมันดีขึ้นมันดีขึ้นนะครับกูเลยอยากทำให้แค่นั้นแหละนะเออโอเคนะเอ้านะครับสวัสดีครับผมนะเอ้าเรามาพูดถึงวันที่ยี่สิบหกแล้วกันนะครับยี่สิบหกมึงอยาก มึงไม่ต้องมานะครับที่ว่าจะมาเสริมดวงสวดพานยักษ์งดแต่ถ้าเกิดจะมาแดกเหล้าก็มานะครับพวกคุณสำดอกนะครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ยี่สิบหกโอเคนะถ้าเกิดมึงอยากจะมากินเหล้ามึงก็เข้ามายี่สิบหกนะครับกูไม่ว่ากันนะเออก็มานอนบ้านกูนะครับแต่ถ้าเกิดมึงจะมาทำพิธีไม่มีนะครับขุนกวีไม่มีทำพิธีนะอีห่านะแต่ว่าถ้าเกิดจะมาแบบเอออยากมาทำกับแก้มกับข้าวกินอะไรต่างกินก็ยังโอเคนะมาได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะมานะอยากจะมานะครับนะแค่นี้นะครับผมบอกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะแต่มึงไม่ต้องมาเสี่ยงอะไรมากมายนะครับผมนะโอเคนะครับจองได้คือจองใน inbox แล้วกันนะครับจองใน inbox เพจนะครับจองใน inbox เพจหรือว่าเบอร์โทรแล้วกันนะครับ inbox ไปแล้วก็โอเคเดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวไปนั่งอ่านแล้วกันนะครับแต่ละท่านนะครับที่ผมบอกนะสี่ร้อยสิบเอ็ดวิวนะครับหลายคนบอกสิ้นเดือนค่อยจ่ายก็ได้นะครับหรือว่าเงินเดือนออกก็จ่ายก็ได้นะครับไม่ซีเรียสเดี๋ยวยังไง inbox เข้ามาเดี๋ยวผมให้หมายเลขบัญชีแล้วกันนะครับเตือนใจจองหนึ่งดอกครับโอเคครับนะเอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอดูใน inbox ก่อนแล้วกันตอนนี้มันมาร้อยกว่าดอกแล้วแหละนะครับนะแต่ถ้าเกิดหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับผมไม่ได้แบบเฮ้ยกูต้องรองรับหมื่นดอกก็คือหมื่นดอกนะกูไม่ทำหรอกไอ้เหี้ยหมื่นดอกไอ้ชิบหายวิเกียรติคิดมากนะครับตอนนี้มันร้อยกว่านะประมาณผมว่าน่าจะประมาณแค่สามร้อยแหละผมดูใน ในในแผ่นตะกรุดแล้วนะครับประมาณอยู่ประมาณสามร้อยดอกสี่ร้อยดอกแค่นั้นนะครับที่เขาส่งมาให้นะเออจบแล้วคือจบกันนะครับโอเคนะครับใครจะมาวันที่ยี่สิบหกนะครับนะคือไม่มีพิธีแต่ถ้าเกิดอยากจะมาสังสรรค์กินเหล้าก็ว่ากันไปนะครับไม่เครียดนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับรับพอแล้วกันนะครับพอดีผมมีธุระต่อนะครับพรุ่งนี้มีงานนะครับนะสมาชิกท่านใดนะครับที่รับฟังรับชมนะครับนะผมให้พรก่อนแล้วกันนะครับวันนี้มาไม่เยอะนะครับมามาแป๊บเดียวนะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่มาฟังผมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาผมนะขอให้นะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะครับนะมีเงินมีทองเจริญยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ